ผู้ดูแลหอได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยแง้มบานเกล็ดดูพบสพรปภ.ตายอืดคาห้องเช่า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า 3 พฤษภาคม เมื่อเวลา 7:30 น.สภ.คูคตรับแจ้งมีเหตุผู้เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุภายในห้องเช่า ที่เกิดเหตุห้องเช่าไม่มีชื่อตั้งอยู่หมู่ 6 ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีหลังรับแจ้งจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยแพทย์เวรจาก โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชและมูลนิธิร่วมกตัญญูในที่เกิดเหตุภายในห้องเช่าพบประตูถูกล็อกจากด้านในแต่มีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาด้านนอก เจ้าหน้าที่จึงถอดบานเกล็ดเพื่อเปิดประตูจึงพบร่างผู้เสียชีวิตนอนอืดอยู่ที่พื้นห้อง ทราบชื่อนายสุรพลอายุ 55 ปีจากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบบาดแผลการถูกทำร้าย และไม่พบร่องรอยการรื้อค้นเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 48 ชั่วโมง จากการสอบถามนางพนิดาอายุ 52 ปีผู้ดูแลห้องเช่าเปิดเผยว่าผู้ตายเป็นเจ้าหน้าที่รปภ.มาเช่าห้องพักได้ประมาณ 1 เดือนซึ่งตนเองไม่เห็นหน้ามาแล้ว 3 วันกระทั่งมาได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาจากภายในห้อง จึงไปเปิดบานเกล็ดดูจึงพบว่ามีผู้เสียชีวิตจึงแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะให้อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนำร่างผู้เสียชีวิตส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงและประสานญาติเพื่อให้รับทราบต่อไป อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกดไลค์ Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารสาระดีๆทุกวันขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังค่ะ